Liverpool ท้าชิง Real Madrid ซิลเอ็มบัปเป้เข้ามาร่วมทัพ สามเหตุผลที่ Liverpool ไม่ชนะในเกมแดงเดือด ผู้จันไร้สาระนาหามันสวนคนตำหนิฟอร์มเทรน ติดหนี้ Liverpool เยอะที่สุด บาร์ซ่าค้างจ่ายค่าตัว สิบเก้า นักเตะถึง สี่พันหกร้อยสิบสาม ล้านบาทกันเลย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่สื่อสเปนรายงานมาว่า Liverpool นั้นพร้อมยื่นข้อเสนอสู้กับทาง Real Madrid ในการคว้าคีลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวรุ่งของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทีม โดยก่อนหน้านี้ราชันชุดขาวเป็นทีมเต็งในการเซ็นสัญญาดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสเพื่อจะเข้ามาเสริมเกมรุกและก็แบ่งเบาภาระของคาริมเบนเซม่าหัวหอกคนสำคัญในการผลิตสกอร์ นอกจากนั้นพวกเขาได้เตรียมแผนสำหรับการดึงเอ็มบัปเป้ที่คาดว่าจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรหรือประมาณราว ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง พันล้านบาทมาอยู่ในถิ่นซานติอาโกเบร์นาเบวในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการจะปล่อยสองตัวนักเตะหลักของทีมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวินิซิอุส จูเนียร์เพื่อดมทุนในดีลดังกล่าวนั่นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อไม่นานมานี้เอ็มบัปเป้ได้ออกมาระบุมาว่าตนเองนั้นยังมีความสุขดีกับการค้าแข่งกับทางเอเชและกำลังพิจารณาเรื่องการขยายสัญญาที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสอง ออกไป ส่งผลให้มีข่าวมาว่า Real Madrid อาจจะเปลี่ยนแผนด้วยการไปดึงเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าดาวโรจน์ของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมแกร่งแทนในตลาดหน้าร้อนนี้ ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ล่าสุดทางมุนโดชวาติโบสื่อแดนกระทิงดุได้เผยมาว่า Liverpool นั้นเตรียมยื่นดีลสู้กับทาง Real Madrid ในการชิงตัวเอ็มบัปเป้มาร่วมทีมเนื่องจากทางเจเกนคอปผู้จัดการทีมชื่นชอบสไตล์การเล่นของผู้เล่นวัยสองปีคนนี้มาอย่างยาวนานและจากท่าทีของราชันชุดขาวในขณะนี้ทำให้หงแดงนั้นกลายเป็นทีมเต็งจะได้ตัวเอ็มบัปเป้คนนี้เข้ามาร่วมทีมแทน มกราคมเดือนแห่งแดงเดือดจบลงไปด้วยชัยชนะของแมนยูทิ้งให้แฟนบอล Liverpool กินไม่เข้าคายไม่ออกฝืนทนกับคำล้อเลียนต่างๆมากมายโดยเฉพาะบนโลกโซเชียลมีเดียที่มีการตัดต่อภาพทับถมทีมแชมป์เก่าอย่างบ้าคลั่งกันเลย โดยชั่วโมงนี้แนะนำให้แฟนหงส์ทำตัวสบายๆกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะอย่าสนใจคำนินทาทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังให้มันมากมายเพราะจะทำให้เสียอารมณ์กันง่ายๆซะเปล่าเราต้องหันมาเอาชนะธรรมะเข้าข่มจิตใจท่องเอาไว้แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร แดงเดือดนัดแรกที่แอนฟิลด์ในเกมลีกที่เสมอกระทางแบบไร้สกอร์นัดที่สองในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่ต่อสู้กันอย่างได้อย่างสมศักดิ์ศรีและก็เป็นฝ่ายปีศาจแดงที่คมกว่าเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองประตูเรียกว่าเป็นเกมอีกคุณภาพอีกหนึ่งเกมของเรานะ จากความผิดพลาดนั้นผมมานั่งวิเคราะห์มาว่าเหตุใด Liverpool นั้นจึงไม่สามารถเอาชนะแมนยูในสองเกมนี้ได้เลยนะโดยแบ่งออกเป็นสามประเด็นดังต่อไปนี้ เริ่มจากข้อที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน นักเตะที่บาดเจ็บประเด็นแรกที่เป็นประเด็นที่เด็กหงต้องทำใจและเห็นใจทีมรักของตนเพราะกองหลังที่เป็นเซนเตอร์บาดเจ็บเป็นยกแผงต้องให้กองกลางอย่างฟาบินโญและก็แฮนเดอร์สันมาประคองตำแหน่งแทนซึ่งก็ทำหน้าที่ดีได้ดีระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่ดีพอยิ่งในเกม เอฟ เอ คัพที่ใช้เจ้าหนูหัวฟูวลิซิมเรียนมายืนตัวจริงความช้าไม่กล้าตัดสินใจของเขาทำให้ทีมเสียประตูอย่างง่ายดายแต่สุดท้ายฟุตบอลเราก็ต้องเล่นเป็นทีมก็หวังว่าก่อนตลาดนักเตะจะปิดลง เจ เค จะเปิดใจช็อปกองกลางหลังมืออาชีพมาอีกสักคนสองคนดีกว่าไหม เจ้ามาข้อที่สอง ความมุ่งมั่นที่หายไป หลังจากที่ยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันสี่นัดในลีกนะฮะเราสังเกตว่าแววตาที่มีความมุ่งมั่นดุดันกระหายชัยชนะของนักเตะหลายคนนั้นดูจืดจางไปโดยเฉพาะที่เห็นได้ชัดเจนคือคู่หูจอมแอสซิสต์ทั้งอาร์โนและก็โรเบิร์ตสันที่ผลงานออกทะเลอย่างกูไม่กลับก็ภาวนาให้ฟอร์มของทั้งคู่นั้นรีบๆกลับมาโดยเร็วที่สุดนะฮะ แล้วต่อมานะผมข้อที่สามนะฮะกองหน้าหมดมุก โดยสามประสานในแดนหน้าทั้งซาร่าฟิมิโนและก็มาเน่โดนคู่แข่งจับทางได้หมดเลยสำร้ายตัวสำรองก็จะลงมาเปลี่ยนเกมอย่างปีที่แล้วทั้งโอริกี้ชากิดี้และก็อามินามิโนะนะฮะล้วนไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งขึ้นมาได้เลยความหวังใหม่อย่างโจต้าที่ลงเล่นและก็ยิงเป็นกอบเป็นกำก็มีอันได้รับอาการบาดเจ็บไปอีกทำให้นอกจากแผงหลังแล้วปัญหาหน้าฝืดคือปัญหาของหงแดงแม้ว่านัดล่าสุดที่พ่ายแพ้แมนยูจะยิงได้สองประตูแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี พูดกันตามตรงตามเนื้อผ้านาทีนี้นักเตะแมนยูนั้นกำลังใจพวกเขาดีกว่านักเตะ Liverpool อย่างชัดเจนนี่เป็นโอกาสท้าทายของเหล่าเดอะคอปอีกครั้งหากต้องการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกให้จงได้ต้องเรียกพลังศรัทธากลับมาโดยเร็วที่สุดคิดว่าเราสละถ้วย เอฟ เอ เพื่อลดภาระการทำงานของนักเตะก็แล้วกันโชคดีนะครับ ดิทมานฮามันชี้คนที่จ้วกเทรนเนอร์อาร์โนเป็นพวกที่พูดจาไร้สาระเพราะฟูลแบ็ก Liverpool เพิ่งฟอร์มตกเพียงไม่กี่นัดและบอกว่าที่จริงตนก็เคยคิดว่าดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้จะฟอร์มแผ่วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปแต่อีกฝ่ายกลับยังรักษามาตรฐานได้นานจนเพิ่งจะมาฟอร์มตกได้ไม่นานนี้เอง โดยดิทมาร์ฮามันนะฮะอดีตกองกลางคนเก่งของชาว Liverpool จอมสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสวนกลับคนที่ตำหนิเทรนต์เนอร์อาร์โนลแบ็คขวาหงแดง Liverpool ว่าพูดจาไร้สาระโดยบอกว่าฟูลแบ็กชาวอังกฤษนั้นแค่เพิ่งฟอร์มตกไม่กี่นัดเท่านั้นพร้อมบอกว่ามันมีโอกาสที่เกิดเรื่องแบบนี้ได้เป็นธรรมดา โดยตลอดช่วงฤดูกาลก่อนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลสามารถทำแอสซิสต์ได้เป็นกอบเป็นกำจนทำให้ได้รับการยกย่องมาว่าเป็นแบ็คขวาที่เก่งที่สุดของโลกและก็เป็นเหมือนเพลย์เมคเกอร์คนหนึ่งแต่ซีซั่นนี้เขาฟอร์มตกอย่างเห็นได้ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เคยเจ็บตรงน่องโดยเขาคนนี้เพิ่งทำแอสซิสต์ในลีกได้เพียงแค่สองหนเท่านั้น โดยฮามันได้เผยมาว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมแปลกใจก็คือ ฟอร์มของเขาตกช้ากว่าที่ผมคิดเอาไว้ด้วยซ้ำไปถ้าคุณต้องลงเล่นทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆสามวันแล้วมันก็มีโอกาสเกิดเรื่องแบบนั้นได้อยู่แล้วมาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้มันถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมายเขาเล่นแบบไม่มีข้อผิดพลาดเลยมาตั้งสองปีชนะ เขาลงเล่นมาเกินหนึ่งร้อยนัดและก็เพิ่งมีอายุแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นมันเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ที่เขาจะฟอร์มตกไปบ้างผมนั้นเคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ตั้งเยอะด้วยซ้ำไปตอนนี้ทีมแทบไม่มีตัวเลือกอื่นตำแหน่งแบ็คขวาเลยจริงอยู่ว่าผมเนี่ยคิดว่าเขาจำเป็นต้องได้พักบ้างแต่จากปัญหาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในตอนนี้และการที่นักเตะหลายคนไม่พร้อมลงเล่นแล้วล่ะก็มันก็ทำให้ตอนนี้ผู้จัดการทีมรู้สึกว่าไม่สามารถพักเขาได้เลยนะ ผมคิดว่าการที่เขาโดนตำหนิใส่แบบในตอนนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระเป็นอย่างมากมายทั้งสองฟูลแบ็กของทีมหมายถึงอเล็กซานเดอร์อาร์โนกับทางแอนดรูโรเบอร์สันน่าจะเป็นสองฟูลแบ็กที่เก่งที่สุดของโลกในช่วงสองปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปมันเป็นเรื่องที่งี่เง่าเข้าขั้นไร้สาระที่มาตำหนินักเตะที่อายุน้อยเป็นอย่างมากมายซึ่งเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานเพียงแค่ไม่กี่นัดและก็แอสซิสต์ไม่ได้เลยมาไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ในมุมมองของเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีคุณภาพระดับห้าดาวเช่นเดียวกับทางโรเบร์ตสันตอนนี้มันก็แค่คิดว่าทั้งคู่นั้นล้าจัดเท่านั้นพอพวกเขาได้พักแล้วล่ะก็น่าจะกลับมาเห็นทั้งคู่เล่นในฟอร์มที่สุดยอดกันอีกครั้งผมหวังว่าเขาเนี่ยจะยังอยู่กับทาง Liverpool ต่อไปเพราะตอนนี้มันมีฟูลแบ็กไม่มากนักหรอกนะที่ทำแบบเดียวกับเขาได้ในตอนนี้นั่นเอง บาร์เซโลนายังติดหนี้จากการค้างจ่ายค่านักเตะรวมกว่า สิบเก้า คนเป็นเงินสูงถึง สี่พันหกร้อยสิบสาม ล้านบาทโดยมี Liverpool เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดแล้ว โดยบาร์เซโลนาทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิก้าสเปนเปิดเผยตามรายงานด้านการเงินประจำปีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงยอดค้างชำระค่าตัวนักเตะจากการเสริมทัพในช่วงก่อนหน้านี้กันอีกด้วย ปรากฏว่าเจ้าบุญชุ่มเป็นหนี้ในส่วนนี้รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านยูโรหรือประมาณ สี่พันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทจากการค้างจ่ายค่าตัวนักเตะรวมกันถึง สิบเก้า รายโดยติดหนี้ Liverpool สโมสรชั้นนำในศึกฟุตบอลอังกฤษมากที่สุดด้วยตัวเลข ยี่สิบเก้า ล้านยูโรคือ หนึ่งพันหกสิบแปด ล้านบาทจากการคว้าตัวฟิลิเป้ คูตินโญ่เพลย์เมเกอร์ทีมชาติบราซิลด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าพันสามร้อยสิบสาม ล้านบาทเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเอง โดยนักเตะและก็จำนวนเงินที่ทางบาร์เซโลนายังค้างจ่ายค่าตัวนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ มันคอมบ็อกซ์โดจำนวน เก้าจุดแปด ล้านยูโร อาจูเมโรเกรมิโอ เจ็ดจุดเก้า ล้านยูโร เนโต บาเลนเซีย หกจุดห้า ล้านยูโร ฟิลิเป้ คูตินโญ่ของเรา Liverpool ยี่สิบเก้า ล้านยูโร แฟรงกี้ เดยองจากทางอาแจ็ค สิบหก ล้านยูโร มาเทอุส เปเรล่าจากจูเวนตุส สามจุดเจ็ด ล้านยูโร มิราเลม เปียนิสจากจูเวนตุส สี่จุดแปด ล้านยูโร ฟรานซิสโก ตรินเกาจากบราก้า เก้าจุดหก ล้านยูโร เดนิสโซเรสจากบิยาเรอัน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ยูโร เอเมอร์สัน หก ล้านยูโร โคเซ่อาไนส์จากเรอัลบายาโดลิก สองแสนห้าหมื่น ยูโร จูเนียร์ฟรีโปจากเรอัลเบติส เก้า ล้านยูโร และก็อื่นๆอีกประมาณ สิบ กว่าคนนะฮะ นะฮะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในช่วงคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนนะครับ